ก็สำหรับวันนี้นะครับ Coolkid ของผม Milestone สี่แล้ว และแน่นอน วันนี้จะมาทำรีวิว Milestone สี่ ใช่งั้นเหรอ ไม่ครับ วันนี้ผมจะไม่ทำ Milestone รีวิวนะครับ เพราะมีคนทำไปเยอะแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์จริงๆนะครับ จากที่ผมเจอมา กับตัวเอง เวลาฟาร์ม Coolkid Milestone สี่ ซึ่งจะเป็นยังไงเราจะไปรับชมกันเลย อันดับแรกนะครับ ผมขอไปหาที่ยืนก่อน ก็ตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกัน ตัว Coolkid นะครับ ผมกว่าจะได้มา โอ้โห โคตรนาน กว่าจะฟาร์มเสร็จได้ลำบากจนไข้ขึ้นนะครับ บอกเลย อันนี้พูดจริงนะ ไข้ขึ้นจริงนะเนี่ย ตอนที่ผมฟาร์มอะ โอ้โห โห คือแบบ จี้ ไข้ขึ้นจริงๆนะ กว่าจะได้มาเนี่ย กว่าจะได้น้องมาเนี่ย ที่ปานเนเจอร์ได้เนี่ย แล้ว เดยูอาร์ กว่าจะได้มาได้นี่คือแบบต้องใช้เวลายาวมากกว่าจะได้ แล้วบอกเลยนะครับ ปัญหาอุปสรรคของเราในวันนี้ ผมจะยก วันนี้ผมจะมาเล่าแบบว่าประสบการณ์จริงๆทำที่ผม ที่ทำให้ผมนั้น ได้ Coolkid นั้นโดยได้ตัว Coolkid มานะครับ ซึ่งแน่นอนครับประสบการณ์แรกที่ผมได้นะครับ ก็คือการที่ เอ่อ หนึ่งเลยนะครับ โดน guest block อัดหน้าแต่ผมไม่ตีครับ <laughs> เป็นประสบการณ์ที่โคตรจะดีเลยนะครับ กับการได้แกล้ง guest หนึ่งสามสามเจ็ดสักตัวหนึ่ง โดยการวิ่งอัดเขา โดยการวิ่งใส่เขาแต่ไม่ตีเขาครับ คือผมวิ่งไปอย่างเงี้ย แล้วเราเขาบล็อกเสร็จก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า เอ่อ guest ที่ฉลาดหน่อยเขาจะแบบไม่ ไม่นี่ใช่ไหม ผมจะแบบไม่ ผมก็จะอยู่อย่างนั้นแหละ แต่พอผมรู้ว่าเขาไม่ เขาไม่กดบล็อกแล้วผมก็ตี อ่า นี่นะครับ แต่ว่าเวลาเจอกับ guest ที่ผมนั้นชอบแกล้งนั้นก็คือ guest มือใหม่ ก็คือผมมักจะ วิ่งไปหาเขาอย่างเงี้ย แล้วแบบยืน แล้วแบบเขา เขา เขากดบล็อกใช่ไหมผมยืนอย่างเงี้ย พอเขาบล็อกเสร็จผมก็ เงี้ย อย่างเงี้ย จริง ผมทำอย่างงี้จริง เดี๋ยวเหมือนจะมี footage อยู่มั้งเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมใส่ท้ายคลิป และตัวปัญหาในครั้งที่สองนะครับ ping มีครั้งหนึ่งผมไปเจอซีเซิร์ฟที่ ping เยอะมากๆ แล้วแบบ ผมแบบ อือหือ ตาย คือแบบตายอ่ะ เออ Coolkid คือ Coolkid จากที่ hitbox มันสั้นอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ไม่สั้นแบบไปด้านหลังเลยอ่ะ อันนี้แบบไปด้านหลังเลยอ่ะ คือแบบ อ่า ตีแทบไม่โดน ไล่ได้น้อยมาก แล้วก็ไอ้นี่ด้วย และสามนะครับ ผมขอจัดอันดับแล้วกัน ก็คือหนึ่งอันดับที่ห้าก็คือปทางด้านของตัวเกส คือผมไม่ได้รับมือ คือวิธีการรับมือเกสผมค่อนข้างที่จะรับมือได้อยู่ ผมเคยฆ่าเกสมาโซนสี่ด้วยนะ ขอมาอวดหน่อยอืมแล้วก็อันดับที่สี่ก็จะเป็นปิง ปิงก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสมาก อันดับที่สามนะครับ พวกตัว stun ทั้งหลายแหละ อย่างเชเลสกี้ที่แบบแม่งเดินมาแล้วตีผมอะแม่งเดินมาแล้วตีผมอะแล้วผมจด stun ตอนไล่คนอื่นอะโอ้โห แย่มาก คือแบบ <sighs> เหนื่อย กูเหนื่อย และไหนจะ Two Time ที่แบบไม่ว่าจะแทงด้านหน้าหรือแทงด้านหลังแม่งก็ส่งผลเสียต่อผมอะคือแบบ ผมก็เข้าใจนะว่า Two Time แม่งโดน nerf แล้ว แต่ผมแบบเจอ Two Time จริงๆ ผมก็แบบเอออันดับที่สองนะครับ ก็คือทางด้านตัวของอีเลียสคุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ครับ คุณไข้เจอฆ่าได้แล้ว แต่ว่ามีคนเด็กส่งพิซซ่าจากไหนไม่รู้นะปาพิซซ่าอัดหน้า คิดว่าความรู้สึกของคุณกับผมในตอนนั้นมันจะเป็นยังไงล่ะและแน่นอนครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมรำคาญ และผมเจอผมเจอผมเจอมันทีไรปวดหัว แทบจะทุกรอบ ไอเนี่ยแม่งหนักกว่า Two Time อีกรู้เปล่าเผื่อคุณไม่เข้าใจนะครับว่า แบบว่า ไอเนี่ยหนักกว่า Two Time อีก ผมจะบอกให้ว่ามันคือตัวอะไร ตอนนี้นะครับ ทางด้านตัวของผมนั้นได้ ประกาศอยู่ในตอนนี้นะครับ อันดับที่สามนะครับ จะเป็นตัวของทางด้านตัว stun ทั้งหลายแหละครับ ขึ้นมารับรางวัลได้เลย เย้ ตอนนี้ขึ้นมารับแล้วครับโอเค ทีนี้อันดับที่สองก็คืออีเลียสก็รับรางวัลไปแล้วเหมือนกันและทีนี้ คุณคนสุดท้ายที่จะมาได้รับรางวัล คนที่ตัว Survivor ที่น่ารำคาญที่สุดใน Forsaken แห่งปี นั่นก็คือคุณแท็บนั่นเอง ขอเชิญขึ้นมารับรางวัลได้เลยครับ ที่ผมบอกว่าแท็บมันน่ารำคาญเพราะรู้ไหมมันน่ารำคาญทั้งสอง skill เลยเว้ยหนึ่งเลยนะ skill เนี่ยไอเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะมันแค่ทำให้ติด slow แล้วก็ target ตัวเรา target ว่าแบบเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ไออันที่สองอ่ะ ไอเนี่ย ไอระเบิดหันเนี่ย คือแบบคุณลองสภาพนะ คุณวิ่งไปเจอระเบิดเนี่ย ปกติคุณจะแบบปา ถ้าเป็น Coolkid คุณจะปาหินใส่หรือแบบตีใช่ไหม แต่ว่ารู้ไหม บางทีอ่ะ ไอ้ก้อน trap เนี่ย ไอ้ก้อน ไอ้ก้อนอันเนี้ยแป๊บนึง บางทีไอ้ก้อนเนี้ย ไอ้ก้อนแบบไอ้ subspace เนี่ย มันไปแอบอยู่ตามมุมอ่ะ มันไปแอบแบบตามมุมตามซอกอ่ะ จนผมแบบ <gasps> ผมเหนื่อย ผมเหนื่อยมาก เวลาที่เจอ trap บอกเลยผมเจอ trap ที่ไรผมปวดหัวไมเกรนขึ้นทันทีอ่ะ แต่ก็นะเรื่องมันผ่านไปนานแล้วแล้วก็ เออ เนี่ย ก็หลังจากนี้นะครับจะเป็นทางด้านตัวของ footage ที่ผมนั้นจะเอามาให้ทุกคนดูเวลาที่ผมไป เล่น แบบว่าไปฟาร์มตัวของ Coolkid Milestone สี่นะครับ เป็นเอ่อ footage แบบเอ่อผมอัดมาคร่าวๆ ไปดูกันเลย ไปรับชมรับฟังกันเลย ก็คลิปก็น่าจะมีเท่านี้แหละที่เหลือก็เป็น footage และบ๊ายบายทุกคน
ไปอยากกลับบ้านไปหาลูกนะ
บอกบอกอย่างดอก
ไป
มีมีลุงเยอะนี่
ทำไมมันมีศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็นเจ็ดสี่ตัววะ
มึงจะเอาเอาไอ้นี่กูมาด้วยอะมันจะเป็นสี
อยาก เพลง อยากฟังเพลงเกิน
มันจะเป็นสีนี่อะไรเนี่ย
อยากฟังเพลงเกิน
อ่าทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้เชลสกี้
อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
เพื่อพลัง ไป
ทำแบบนี้เชลสกี้ ไว้ฉันฆ่า พวกแกมันอ่อนแอพวกแกมันอ่อนแอยังไงล่ะ
ไม่ไม่เว้ยมีมีแล้ว
โอ้
ส่วนไม่
กู
ทำไมหยุดทำ
ไม่แก แกมันอ่อนแอเว้ยเต็มส่วนส่วนมึงมันเบียวเว้ย
มึงไม่เดียวเลย
เชลสกี้มาดิ
ไปว่าอยากตาย
โคตรเบียวไอ้เหี้ย
โดนซาเชลสกี้แกไม่มีทางหนีจาก Coolkid รอดหรอกแต่ โดนซะ
รอดอยู่แล้ว ให้หนึ่งศูนย์หนึ่งเส้นตาย
ไหนนะ
ไปแล้ว
แดกไก่แล้ว
มันแดกไก่อย่าแดกไก่อย่าแดกไก่
ยำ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 
อย่าแดกไก่กูบอกอย่าแดกไก่ โอ้ยอ๋อ
เขาจะไล่กูที่ไหน
กูไล่ใครไม่ได้เลยพี่ฮัลโหล
จะรู้
โอ้โอ้คือคือบัตรไปดีกว่า
ก็ ก็ไปมึงก็จะเป็นเหมือนกูนี่แหละเวลาใครมาได้แล้วกู
แป๊บนึงนะครับ แล้วเหรอ โอ้ยสองทุ่มสี่หกเองสองทุ่มสี่หกเอง นิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ้าวตายแล้วเชลสกี้หาย
มันมันอยู่กับกูครับเดี๋ยวไปแล้ว
รู้
เอ้ยมึงอย่าเล่นแถบดิเอ้ย อ้า
พ่อ
อย่าฆ่าพ่อ
เอ้ยขอเติมเวลาหน่อยขอเติมเวลาหน่อยได้ป่ะได้ป่ะขอเติมเวลาหน่อย
อย่าฆ่าพ่อ
ขอเติมเวลาหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยเร็วเร็วเร็วขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยครับ
อย่าฆ่าพ่อ
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
เป็นกันเลย
อุ้ยฆ่าพ่อของคน ว่าชื่อว่าพ่อ
ไม่ไม่เราเป็นพ่อจริงๆด้วยนะ <laughs> เราเป็นพ่อจริงๆด้วยนะเฮีย อย่าฆ่าพ่อพ่อ
เจ้าเจ้าทิ้งหลานคนไม่ได้
เต็มนั่นไม่ใช่เต็มนั่นมันร่างทรง
ไม่ เออ ประโยค
จะรอให้
ไม่ไงกูยับเลยมาบอล
เสียงไม่ไม่เสียงเสียงเสียงไม่ร้องไงสัตว์
ไม่กูก็อยู่ กู เล่นเป็นตัวอะไรถึงจะ
เออ
โอ้ย
เออคือ
บล็อกบล็อก้
โอ ยเห็นเขาก็เป็น
บล็อกแคทบล็อกแคท
แหม
อ่าบายบายทีมเมอร์อ้าวมันรับไม่ได้ว่ะน้องมันมันเจอมันเจอคนเลี้ยงสับไปนะ
เห็นที่ แต่คนคิดไม่ได้
เออ
ไม่ไหว
เออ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 บอกแคทเอาไว้เออเออน้าเพื่อนบอกแคทกูน้าเพื่อนกูน้าเพื่อนน้าเพื่อนบอกแคทไอ้สัตว์น้าเพื่อนบอกแคทไอ้เพื่อนบอกแคทใจเย็น
คนละดาก็รู้แต่ว่า
ไม่ไม่มึงมันคนละดราก้อนเกตแล้วเว้ยใจเย็น
เนี่ย
บล็อกบล็อกแคทบล็อกแคท บล็อกแคท
กูเกือบกูเกือบเชื่อไม่ทัน
บล็อกแคทเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมจะมาลองร่างโครงบาวสูตรดู
อะไรวะโค เชิญเพื่อนโคเดน
แม่ง เห็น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  เห็นเห็นอยู่คลิปนึงเว้ยเอาเอาบาวสูตรไปร่างโครงมาแล้วมันหุ่นดีซะเหลือเกิน ไหนไม่เชื่อ
ทำไม
ต้องลอง
ทำไมทำไม ทำไมทำไมตอนนี้ Skibidi เขากลับมาอีกแล้ววะตอนนี้กูยังงงอยู่เลยนะเพราะกูไม่เพราะกูไม่ค่อยดู
โอ้ยได้เลย
ต้องบอกว่าไม่ค่อยเว้ยไม่เคยดู
ไม่ไม่ไม่ ไม่คือกูรับไม่ได้เว้ยกูเจอไม่ไม่กูโดนเกลียนเว้ยกูโดนกูโดนกูโดน นี่เว้ยกูโดนสุดยอด
มึงโดนเกย์มากกว่า
ไม่แล้วกูสุดยอดเลยเว้ยกูบอกบอกมันกูบอกว่าไอ้ชั่วโมงไม่โดนกูเลยแต่โดนดาเมจอะ
อินบอกวันเอ็กเลยอินบอกอินบอกเอ็กเกย์
โบร
เอ้ยมึงรอกู อย่าอย่าไล่กูนะได้ปูนะอย่าไล่กูนะ
อะไรพ่อพ่อมานี่พ่อ
เออจะฆ่าพ่อดูนะ
ไม่
ใครใครก็ได้ใครใครก็ได้ไปไปช่วย
ไม่ ไม่คิดว่าหุ่นบาวสูตรมันจะดี
กดไลค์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  กดไลค์เพื่อช่วยกดกดไลค์เพื่อช่วยพ่อเว้ยกดไลค์เพื่อช่วยพ่อ
ก็เลยเพื่อช่วยพอ
คือเฮลมี
ทำไมเสียงเสียงมันดังจังวะรับไม่ได้
ไม่ไม่ไม่เว้ย
มามามึง
เองเองยังไม่รู้เว้ย เองเองเองยังไม่รู้นะเว้ย ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้บล็อกแคทเพื่อนเพื่อนมึงเพื่อนมึงจะโดนลากคอแล้วเว้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนพวกเราจะโดนลากคอตายเว้ยเพื่อนพวกเราจะโดนลากคอ
เออไม่ต้องห่วงเว้ยเดี๋ยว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 ตอนมาเล่นเกมสันมาจะตรงกินเดี๋ยวก็รู้เว้ย
เออไอ้เต็มมึงไล่เจสันสโตนกินอยู่
กูไล่ใครไม่ได้เลย ใครไม่ได้เลย
ไอ้เต็มไล่เจสันเต็มไล่เจสัน
โอ้โห
เออไล่กูตีมาไล่กูตี ไล่กูตี ไอ้กูกูอยากกูอยากเข้าไป
โคเดนโคเดน
ไม่ต่างไล่ไล่ไม่ต่างไล่ใครไม่หรอกแก
เล่นอะไรว่ะ อ๋อกูเหรอตอนนี้กูกูกู debuff เลยคือคือตอนเนี้ยจากจากที่อยากอยาก อยากอยากอยากรู้เว้ยอยาก
เอ้ย
debuff
โบรหุ่นบาวสูตรโบร
น้อง กูโดนกูโดนในกำแพงกูได้น้อง
กูโดนเกลียน
เต็มเต็มใจเย็นเต็ม
ทำไมไม่แหลกวะบอกบอกกูมาดิ
เต็มมึงโวยวายดิ
บอกบอกกูมาดิ บอกกูมาดิว่าทำไมมันแหลกจังวะ
เต็มโดนดาวเก็ต
เต็มโดนดราก้อนเอสแล้วเว้ย
ไม่ไม่ โตแล้วเว้ยเต็ม
ไอเต็มไอเต็ม
ไม่เว้ยเต็มโตแล้ว
เต็มไอเต็มไอเต็มไอเต็ม เต็มไอเต็มมึงมึงอายุมึงอายุ
ไม่เว้ยเต็มมึงโตแล้วนะมึงต้องมึงต้องใจเย็นกว่านี้เว้ย
ไอเต็ม ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะไอเต็ม เฮ้ย <laughs> ทำไมมันมีครูทำไมครูจากจากครูคิดมาสโตนสองปุ๊บมันกลายเป็นมาสโตนสามเลยวะ
ก็พัฒนาร่างไง
อัปเกรดเหรอ
Evo เขาเรียกว่าการ Evo
อีโวลูชั่น อีโวลูชั่น
Evo
อีโวลูชันเนี่ย
ไม่เว้ย
กูได้เวลาปรับไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตาต่อไป
ไม่ไม่ไม่กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย ไอ้เดี๋ยวเห็นที่มึงมึงตีกูทำไมวะเต็ม
เอาแล้วดิเอาแล้วดิ เอาแล้วมึงว่าโอ้ย
กูกำลัง กูกำลังกูกำลังเต้นอยู่ดีๆ เอามากำลังกำลังเต้นอยู่ดีๆจู่จู่โดนตีเว้ย
อ้า
แต่มันมีปีศาจเลย
เออสิ่งที่กูคิดไม่ชอบที่สุดคือการเอี้ยวหลบตอนใช้ Walk Speed Override
มันมีปีศาจเลยก็จะไม่ทำงั้นเว้ย สำหรับเพนกวินแล้วอ่ะ แต่มันมีเพนกวินอะ
เฮ้ยอะ เสี่ยวเหี้ยบริการบริการเสี่ยวเต็มที่
แทบ
เสี่ยวจัดเลย
มึงปล่อยกูไปเถอะแทบ แทบว้า ว้าแทบว้า
เทป ทำไมทำไมไม่กลายเป็น
ไม่ได้
ทำไมจากการเป็นเทปแล้ววะ
เอาเอาเม็ดคิดมาให้กู
ไหนแท็บอยู่ไหน
มึงอยาก โอ้พี่ชายอยู่บนรถเลย
แท็บทำอะไรแท็บ
แถบแถบแถบกูบอกว่าจะช่วยกูด้วยเว้ย แล้ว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 นี่คือสภาพกูเว้ยที่กูเล่นเป็นนูบอยู่ตอนนั้นเว้ย
อยู่ไหน แท็บอยู่ไหนตอนนี้แท็บอยู่ไหน
อ่ามึงมึงให้กูช่วยอะไรวะ
แท็บอยู่ไหน
เพราะคนมาไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไปอะไรวะ
มึงมึงมาเต้นด้วย
แท็บ ว้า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 
อะไร
อ้าวแม่งออกเลยอ้าวแม่งออกเลย
งงเลย
อ้าวแม่งออกเลย ทูดามทูดามไปไหนทูดาม ทูดาม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ดูดาวปักกูใช่ไหม
ทูดาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทูดามไปไหนอ๋อ
เออกู ไม่ใช่ว่ะ
เรียกทูดามแม่ง
โอ้โหเหี้ยแม่งบ้าแล้วไอ้เหี้ยแม่งบ้าแล้วเต็มแม่งบ้าแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปฟ้องเดี๋ยวกูไปฟ้องเอาคนชอบเล่นดูข่าวคนอื่นแม่งเลย
เออทูดามอยู่ไหนทูดาม
เป็นบ้าไอ้เหี้ย
เออทูดาม
เป็นบ้าเว้ย
เออทูดาม ทูดาม
เล่นเล่นดู
ทูดาม
เฮ้ยแต่ ชายชายคนนี้ชายชายชายคนนี้ชายคนนี้เล่นกูทำจนเป็นบ้า
แต่เขาได้รับการบำบัดจนจะกลับไปจนกลับไปเล่นเกมต่อได้
เป็นคน
ทูดาม ทูดาม
ไม่ไม่สิ่งที่กูไม่เข้าใจก็คือทำไมทำไมต้องเอานกไปติดไว้ที่ แล้วต้องเอาไก่ไปติดไว้ที่แขนวะ
มันคือนกหรือเปล่า
ห่าน
ไม่มันคือไก่
ห่านเว้ยมันคือห่าน
เมื่อกี้อีไก่
ไม่ดูสิกล้ามไม่อย่าเถียงว่าในในในเรื่องเขาบอกเขาบอกว่ามันมันคือไก่ก็คือไก่เว้ย
เขาบอกว่ามันคือห่านไม่ใช่เหรอขอโทษที
เออเออกูกูกูเออ
ไม่มันไก่มันไก่
เออเออเยี่ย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 กูโดนไล่
ไม่ไม่กูดูยัง
เซิร์ฟปิงนี่หว่าเฮียเซิร์ฟปิงนี่หว่า
ไก่
อ่ามึงไปไหนอ่ะอ้าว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 
เฮียเซิร์ฟปิงนี่หว่า
อ้าวฮะ ฮะไอเต็มไอเต็มมึงกูไปไหนอ่ะเต็ม
อ่า
ไอเต็มไล่กูเป็นเลเซอร์เว้ย
นู บขอตีหน่อยนูบขอหน่อยผมจะฟาร์มเว
โดนกูโดนไล่เป็นเลเซอร์เว้ย
ล ขออีก ให้มันจบตรงนี้เว้ย
มึงไปฟาร์มกับทูไทม์หน่อย
นูบขอร้องล่ะให้มันจบตรงนี้เว้ยให้มันจบที่ปานี้มาโซนสี่ผมไม่ได้อ้าย
มึงไปฟาร์มกับทูไทม์
ไม่แต่มึงเลิกโวยวายสักทีจะเป็นอะไรไปวะ
ดินแล้วน้องนี่กูเหลือเลือด
นูบให้มันจบตรงนี้ เออ
คือกูกูก็ไม่กล้าเว้ย
สวัสดีไว้เพื่อน
กูก็ไม่กล้าเว้ยถ้าถ้ามันจะถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาจะโตนตีเว้ยมันจะต้องฆ่ากูอีกหลายรอบเลยเว้ย
มากูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้ว มาดูศพมึงแล้ว เอา
ไปกินทำไมวะ ไปกินมีอะไรทั้งหน้าดู
ทำไม กูกูกูมาที่นี่เพื่อเอาของไหว้ให้
เอาอะไรวะ
เอาบ็อกซี่คอล่ามาไหว้
ทำได้กูทำโดน
สลายสลาย
มาได้เวลาแล้วเอ่อบล็อกแคทขออนุญาตนะบล็อกแคทขออนุญาตหน่อย
ทำไมวะ
ผมจะฟังฟีดผมจะฟังเพลงฟีด
เออไอ้มันเดี๋ยวจะต้องตามไหมนะ
ผมขอฟังเพลงฟีดหน่อยผมขอฟังเพลงฟีดหน่อยนะผมก็จะไม่ได้ไล่ไป
ไม่
เรื่องเปล่าวะ
อาจัดไปกูก็อยากฟังอยู่พอดี เอาเอาแต่เอาแต่ท่าที่มันโดน damage เห็นเอาเอาแต่ที่หลังเอาแต่ท่าที่มันโดนเลที่มันได้เลเวลนะ
เออ
คือแม่งไม่ไหวเว้ย อย่าพอแล้วเว้ย หลังจากที่กูเปิดหลังจากหลังจากที่กูเปิดความได้เออหลังจากที่กูได้เปิดความในใจแบบเมื่อกี้ไปแล้วเว้ยหลังจากที่กูเปิด
เอาเลยเอาดีๆเต็มไม่ไม่เอาดีๆเต็มเอาดีๆ เอาดีๆให้มันให้มันได้เวลร้อยของมึงอะ ไม่คือมึงไล่อย่างงี้ไม่เอาเอาให้มันได้เวลร้อยด้วย
เออ
มึงปาคอรับเนเจอร์เถอะทั้งนั้นอะ ปาแปะใส่หัวมันไป
ปาปาแปะด้วยนะ
มา เต็มมึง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  over speed ไหลเลย ระยะ
ไมสโตนสี่
กอดพ่อ
มายัง
มึงกอดพ่อใช่ไหม เออ
เชี่ยกูกอดครั้งสุดท้ายได้ไมสโตนสี่เลย
เย้ดีใจด้วย
เชี่ยโคตรปิด ปิดโคตรปิดจบโคตรสวย
นี้เขาเขาไอ้ดูดดูดพลังงานของพวกเรามานะครับ